สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Dragon Ball Legends นะ ก็ คือเรื่องของเรื่องอะวันนี้ ผมเพิ่ง zenkai ตัวละครนะครับทุกคน ก็คือไอ้โกจิต้านี่แหละนะ ไอ้ตัวที่ผมตั้งนี่แหละนะ คือเพิ่ง zenkai ไปก็เลย วันนี้อยากจะมาลองเปิดตู้ที่มันเป็นตู้ zenkai ดูอะครับ เพราะผมก็ ยังไม่เคยเปิดตู้ที่เป็น zenkai นะ เออ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเกม Dragon Ball Legends เนี่ยผมพยายามศึกษาอยู่นะครับ เออ พยายามศึกษาในการเล่นอยู่ก็คือเล่นไม่ค่อยเป็นนั่นแหละ พูดตรงๆเลยว่าเล่นไม่ค่อยเป็นนะ ก็อย่าด่าผมแล้วกันถ้าผมแบบ เปิดตัวละครแล้วแบบ เปิดได้ตัวเก่งๆแล้วผมพูดว่าผมเกลืออะไรเงี้ย เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าตัวไหนมันเก่งมันกากมันอะไรนะครับ ก็ พยายามศึกษาอยู่ เออ ก็เป็นถือว่าเป็นผู้เล่นใหม่นั่นแหละ ตอนนี้ก็เวลเก้าสิบกว่าแล้วนะครับ ก็เล่นเนื้อเรื่องเรื่อยๆ แล้วก็เล่นอีเวนต์เรื่อยๆนะครับ พยายาม ศึกษามาเรื่อยๆ ก็ ผมเพิ่ง zenkai ไป เดี๋ยวขอโม้หน่อย ขอโม้หน่อย <laughs> นี่ น่าเป็นไง ก็ตัวนี้หลายคนอาจจะ zenkai กันไปแล้วนะครับ zenkai กันไปเยอะแล้วนะแต่ผมเพิ่งทำได้นะ ก็ตัวละครตัวเนี้ย ตอนเด็กๆผมชอบมากเลยเว้ย ตอนภาค movie อ่ะ เป็นตัวละครที่ออกมาแป๊บเดียวปราบจาเนบ้าได้เลย โคตรเท่นะครับ ตัวนี้โกจิต้าตัวนี้โคตรเท่ อ่ะ ผมจะลองสุ่มตู้ zenkai ดูนะว่ามันจะเป็นยังไง ไม่เคยสุ่มเลยนะเนี่ย เออ มาครับ มา ไอตู้นี้เดี๋ยวผมค่อยช่างมัน เกลือแล้วเกินไอตู้เนี้ย มากดมาตรง zenkai อ่ะฟีเซอร์ก็มี zenkai ไม่สิบแปดนี่แต่ผมจะมาสุ่มอันนี้ ผมจะไม่สุ่มทั้งหมดนะ เดี๋ยวลองกดดูดิ มันจะเป็นยังไงวะ ทั้ง ทั้ง โอ้โหตัวนี้ นี่นี่แต่ผมอยาก zenkai ตัวนี้ zenkai ให้มันเป็นอีกขั้นหนึ่ง ตอนนี้ได้มาแค่ขั้นเดียวนะ zenkai ได้แค่ขั้นเดียว อ่ะ ลองกดดู ปึ๊บ ผมจะเกลือยันยัน zenkai เลยหรือเปล่าวะเนี่ย อย่าเกลือนะ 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 เฮ้ย น่าจะได้เยอะอยู่ มายังไงครับ ต่อยไป ต่อยไป ปุ๊บ ซุปเปอร์ไซย่า อ่า ผมจะใช้ยาวๆเลยตัวนี้ มาร้อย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  อุ้ย อุ้ย zenkai ขั้นสอง แจ่มครับ อุ้ย ไม่เกลือเนาะ ต้องกดใช่ไหมมา โอเค เรียบร้อย นะ กดซาวบูทได้ด้วย ปุ๊บ เป็นไงวะ อืม ผมกดทั้งหมดเลยได้ไหม กดทั้งหมดเลยนะ เพราะผมจะปั้นยาวๆเลย กดทั้งหมดไปเลย โอ้โห มันไม่พอดิ <laughs> ใช้ไปแล้ว เฮ้ย อันนี้ได้ อันนี้ได้ ใช้เพชรด้วยเหรอ เฮ้ย ไม่เอานะ ใช้เพชรป่ะ ไม่เห็นมันขึ้นเหมือนใช้เพชร ไม่เอา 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 ไป กดกลับ กดอีกสักพันไหม รู้สึกมันจะให้ดูได้นะครับ เดี๋ยวนะ เออ กดไปตรงนี้เลย ใช่ไหม ขาดอีกเท่าไหร่วะ ไอ้สามพันตรงนี้คืออะไรอะ มา เซ็นใครอีกขั้นหนึ่งครับ ขออีกขั้นหนึ่ง ขออีกขั้นหนึ่ง เอาแล้วจะกดออกทำไม <laughs> ขออีกขั้นหนึ่ง สัก สักขั้นสามอะ ขั้นสามกำลังดี จะได้เก็บคิตตันไว้ด้วย มาครับ ขอแบบหนึ่งร้อยรัวๆเหมือนเมื่อกี้ อุ้ย มา มาเลย มาเลย อย่างนี้ เออ เฮ้ย บอลกิงกิ มา อย่าเกลือใส่ผมก็พอ ไป อืม เจ็ดสิบร้อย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 อุ้ยพันห้าเฮ้ย ไปขั้นสี่เลยปะเนี่ย โอ้ยแจมแจมแจมโอ้โห ไม่เกลือว่ะ เฮ้ยเป็นเป็นครั้งแรกที่ผมไม่เกลือนะเนี่ยเฮ้ย เปลี่ยนไอ้นั่นได้ด้วยอ่ะให้เป็นรูปของโกจิต้าโอ้แจมครับ มา นานๆทีผมจะไม่เกลือ กดไปโอ้โหพันห้าเลย กะเอาขั้นสามดันไปขั้นสี่เลยครับเซนไคผม อืม แจ่มนะเนี่ย มันมี มันมีเซนไคของโบลี่ไหมคือตอนนี้ตัวละครเซนไคผมมีแค่สองตัวเอง มีโกจิต้าตัวนี้แล้วก็โบลี่นะครับก็คือตัวที่มันแจกนั่นแหละเดี๋ยวนี่มีโบลี่เหรอวะ เออ ไม่มีว่ะ ไม่มีนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะ อี ตัวที่ผมเซ็นใครไปก็คือไอ้โบลี่ตัวเนี้ยโบลี่ตัวที่มันแจกฟรีอ่ะ เนี่ยไอ้ตัวภาคใหม่อ่ะนี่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  อ่ะผมเซ็นใครได้ขั้นเดียวเอง ทำไม่ทันนะครับ โอเค ก็ได้ขั้น ที่สี่มานะครับเดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยน นั่นก่อนมันเปลี่ยนตรงไหนแล้ววะจำไม่ได้ละ เออตรงนี้ปะ ไม่ใช่เปลี่ยนตรงไหนวะ เออเออกดตรงนี้กดตรงนี้ เออ นี่ เออ นี่เปลี่ยนได้ มาเปลี่ยนเลย อืม เปลี่ยนการ์ดหน่อย เอาเป็นโกจิต้า เออ นี่ไง โอเค มานี้แล้วกันนะ ผมเปิดแค่นี้พอนะครับ น่าเป็นการ เซนไขถึงขั้นสี่เลยครับผม ก็ไม่เกลือนะ เซนไขไม่เกลือว่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน ใครมีอะไรแนะนำเกี่ยวกับเกมนี้ก็แนะนำมาได้นะครับ ผมก็ คือเล่นไม่ค่อยเป็นหรอก อย่างที่ว่านะ ก็ ขอบคุณที่รับชมอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ